มา ของรางวัลเราอีกเยอะนะครับมาไม่ต้องกลัวมีเยอะแยะ ให้เต้นให้เต้นไม่ให้เดิน เต้นหน่อยเต้นหน่อยอาเด็กๆเต้นหน่อยมา โอเคเต้นอย่างนี้แหละ ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวดีเจเขาจัดให้ มา ได้แล้วผู้โชคดีหนึ่งคนออกมาก่อนลูกมา ตัวเล็กไม่ทันซะแล้วเจอตัวใหญ่เบียดไปไปลุกขึ้นเอ้า ไปเสร็จแล้วหนึ่งลายออกไปก่อนมา มายืนขึ้น เต้นด้วยเต้นด้วยอ่าถ้ายังไม่เต้นเราไปยาวๆไปนะครับ อ้าวไปตัวใหญ่ออกไปก่อนละหนึ่งคนมา มาหนึ่งคนมาแล้วของอ่านี่นี่ เชื่ออ้าวห่างเก้าอี้หน่อยลูกห่างๆเก้าอี้หน่อยเอออย่างนั้นแหละ อ้าวตัวเล็กออกมา เอาไปลูกนี่รับเงินรางวัลยี่สิบบาท มาเหลือสองคนสุดท้าย นี่สองคนสุดท้ายแล้วมา เต้นห่างเก้าอี้หน่อยมา ไปอย่าเลย มาลูกผสมเตรียมตัวเลยมาผู้ชายห้าคนผู้หญิงสิบคนก็ได้มา กี่คนก็ได้มา เอาละครับศึกชิงเก้าอี้จะเป็นของใคร ห่างๆกันหน่อยนะครับใครเร็วมันได้นะครับ อ้าวจัดไปเราได้แล้วผู้โชคดีของเรา นี่ มาลองแชมป์เอาไปก่อนหกสิบบาทอ้าวแชมป์เอาไปหนึ่งร้อยบาท มาเรามีแต่แจกมาทีนี้รุ่นผสมมาผู้ชาย อ้าว ผู้หญิงเราออกไปแล้วหนึ่งท่านมา อ่ะนี่ของรางวัลเรามีเยอะแยะมีมากมาย มา เหลือผู้หญิงกับผู้ชายนะครับมา ศึ ชิงเก้าอี้มาศึกชิงเก้าอี้ เอายาวไปเลย เอาใครจะเชียร์ใครก็เอา ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น เอาเต้นไปก่อนเต้นไปก่อนไม่ต้องรีบ
ดี เจ ที อี แซด Music
ไอ้ดีเจเปิดเพลงอะไรครับเนี่ย
ดีเจหมานน้องข่าย Music Music
ลวนมดเจอเจอเจอ เอาจังหวะสามช่าไปก่อนนะครับตอนนี้ เอาโยกหน่อยโยกหน่อยลูกโยกหน่อยเหลือสองคนแล้วโยกหน่อย ห่างๆเก้าอี้ด้วยห่างเก้าอี้ด้วยเจอเจอเจอ ถ้าตีวงในเรียบร้อยผู้ชายเสร็จผู้ชายแน่นอน ถ้าอยู่วงในเสร็จผู้ชายแน่นอน ห่างๆด้วยผู้ชายก็ห่างด้วยผู้หญิงก็ห่างด้วยอ่ะ เออห่างๆด้วยเจอ เจอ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  มายังไงไหนๆก็ไหนๆแล้วมาอ่ะให้ผู้หญิงก่อน ชนะเลิศ มาโอเค อ้าวไปแค่ได้สองตัว ได้สองตัวอ่ะ เป่าชุบกันเลยมา เป่าชุบกัน เอ้า อ่าตัวแรกมา อ่าขนมไปหนึ่งแพ็คโอเคไป มาเหลือสามคนแล้วเรียนเล่นมา มา เออสามเณรยังเหนียวแน่น มาฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวใจเย็นไม่ต้องรีบ สำเร็จออกมา มาเอาขนมไปหนึ่งแพ็คเอาอะไร เอาเลยไป เรียบร้อยสามเณรหนึ่งแพ็ค มาเหลือสองคนสุดท้าย ใครใครเป็นแชมป์เรามีเงินรางวัลให้ด้วยนะครับหนึ่งร้อยบาทมา ใครเป็นแชมป์เรามีเงินรางวัลให้มาหนึ่งร้อยบาท เอาเริ่ม
เล่นอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น คอยดูเดี๋ยวหนูจะชนะแน่นอนถ้าหนูได้เล่น
เล่นไปก่อนนะเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เราไปไว้ที่บ้านแล้วว่า
ไหนไหนไหนอ่ะใครคือผู้ชนะมา มามา ผู้แพ้ไปก่อนผู้แพ้ไปก่อนขนมหนึ่งห่ออ่ะเงินอีกหกสิบบาท อ้าวออกมาครับไอ้ติ๊กซิโร่น้อยออกมา มาเอาเก้าอี้ออกมาหนึ่งตัว ฮะ ใครออกมาเราจะให้แล้วครับขนม หนึ่งแพ็คกันเลยนะครับมา เพื่อ เอาห่างๆกันเลยเอาเฮ้ยเพื่อ เออสามเณรอยู่ยงคงกระพันนี่หว่า เอาให้เต้นเอาให้เต้นไม่ให้เดินครับเอาให้เต้นครับ อ่าออกมาครับออกมาอ่าดูออกมามาเรามีขนมมอบให้เลย รถนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับเด็กๆนะครับ ได้ทุกคนนะครับ ผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ ไม่ต้องอยู่นะครับไม่ต้องอยู่กับเด็กๆนะครับเราจะให้เด็กจับเองนะครับ ถ้าเกินห้าขวบขึ้นไปไม่ต้องอยู่กับเด็กๆนะครับเดี๋ยวเราจะให้เด็กๆจับเองนะครับของรางวัลเรามีใครจะเล่นก็ เตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับสำหรับเด็กๆนะครับเก้าอี้ดนตรีนะครับออกไปเลยนะครับเดินออกทางนี้เลยครับออกไปเลยวนออกไปข้างหลังก็ได้วนออกไปเลยครับ จับเสร็จแล้วเดินออกวนไปเลยนะครับ อย่าอย่าเบิ้ลนะโต๊ะละชิ้นพอนะครับ โต๊ะละชิ้นนะครับเด็กๆอย่ารีบนะครับ มาเลยนะครับเราจะแจกนะครับโต๊ะละหนึ่งชิ้นโต๊ะละหนึ่งชิ้นนะครับ เด็กๆต้องซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยนะครับ รางวัลเรามีเยอะนะครับเราไม่ต้องรีบนะครับ
นะครับ โต๊ะละดูสังเกต
ห้ามวนมาซ้ำนะครับไปเอาไปเลย มานี่รอบต้องเอาละเราเหลือเยอะเราจะแจกให้หมดไป เอาสำเร็จไปไปเปลี่ยนกันเอง ไปเอาไปเลยเดินเลย ไป เอาไปเลยไปคนละหนึ่งแท่งหนึ่งแท่งไปขอบคุณครับด้วยอ้าวผู้ใหญ่ให้ของไม่ขอบคุณเดี๋ยวเราไม่ให้นะครับ ไป ผู้ใหญ่ให้ของไม่ขอบคุณเดี๋ยวเราไม่แจกแล้วเราจะเก็บคืนให้หมดเลยนะครับมา มารอบต้องเอาแล้วไหนๆก็ไหนๆเราจะแจกให้หมด
เบาหวาน
New X สองจุดสอง ดี ดี ไอ สอง สูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า วันนี้เราจะมาแต่งตัวตามสีขนมกัน
มา ห้ามวนมาซ้ำนะครับเราแจกแล้วคือ จบเลยนะครับมา ไป มามากิจกรรมวัดผาแตกเรามีเยอะไม่ต้องกลัวปีหน้าเราต้องการผู้สนับสนุนอีกเยอะแยะครับมา ไปได้ได้ทุกคนไม่ต้องกลัว ไป ไปไปรับเลยรับเลย ไปรับเลยรับเราออกไปเลยครับมา ไปขอบคุณค่ะเออขอบคุณค่ะเดินออกไปเลยลูก ไปเดินไป ลูกหลานใครเอาไปออกไปด้วยไปอ่ามารับไปเลย โอเคไป มาออกไปเลย อ่าเอาอ่าเอาขนมไป ไปอ่าสองคน เออไปเอาอีกคนนึงอ่าอ่าไปเลย อ้าวคนเท่าแล้วอ้าวเอาไปเลยไปอันเด็กเดี๋ยวเอาคนเท่าเอาไป เอาลูก มา มา เอา มาใครยังไม่ได้อีกได้ครบทุกคนโอเคจบ วันนี้ปีนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับมา